ไหนเขาบอกว่านางร้ายอ่ะ เมื่อก่อนนี่เขาบอกว่าพอสมควรอยู่นะ เขาบอกว่าแม่มูลเนี่ย พอสมควรเลยนะ เอ้ยดูแม่มูลอยากจะมาด้วยนะครับ นี่เจอของแม่ขันเข้าให้เป็นยังไงบ้างแน่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> ร่าเริงมากครับได้เจอฝนแล้วก็ได้เจอเพื่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เรามาดูครับวันนี้ครับแม่มูลกับแม่ขันครับควันไหล ปล่อยให้แม่ขัน เดินกินหญ้ามา หาแม่มูล เรามาดูเขาจะทักทายกันแบบไหนครับ มาแล้วมาแล้วสองสาว สองสาวแสนสวยมาเจอกันแล้วว่าไงจ้าเพื่อน ดูแม่มูลจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ แม่ขันเช็คกลิ่นครับดูครับ เช็คกลิ่นครับ โอ้โอ้โอ้ แม่มูลเช็คกลิ่นครับ เอาวนไปไหนอะ วนไปไหนแล้วแม่ขัน <laughs> อ้าวแม่มูลตามตูดครับแม่มูลตามตูดครับ ตามแม่ขันเลย เอา จะไปไหนหรือ ไปไหนล่ะแม่ขัน นี่ อ้าวแม่มูลทำไมเอาหัวมาซุกตูด <laughs> แม่ขันแล้วทีนี้ ดูครับ เรามาดูครับว่า เขาจะมีปฏิกิริยายังไงทั้งสองเชือกนะครับ เอ้ยเอ้ย แม่มูล ถ้าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าช้างที่ว่า ใจร้ายหรือว่าจะทำกันจริงๆแล้วเนี่ย แค่นี้รู้เลยนะครับหูจะกางแล้วก็ จะไม่รีรอนะ นี่ครับ แม่ขันเนี่ยไว้ใจแม่มูลนะ แม่มูลก็ไว้ใจแม่ขันนะครับดูครับ เชื่อมสัมพันธไมตรีนะ ทั้งสองเชือกเลย ไหนเขาบอกว่านางร้ายอ่ะ เมื่อก่อนนี่เขาบอกว่าพอสมควรอยู่นะ เขาบอกว่าแม่มูลเนี่ย พอสมควรเลยนะ เป็นไงครับ เช็คอาการกันแล้วยังไง แม่มูล เช็คอาการแล้วเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้าง อุ๊ยเสียงลมมาครับ วันนี้คงจะไม่ได้ออกทัวร์แน่นอนเลย โอ้โหดูฝนครับ โอ้โหฝนมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยสองสาว เราไม่มีร่มแล้วเราจะอยู่ยังไงเนี่ย วันนี้จำเป็นต้องอยู่ ในร่ม ในป่าเหมือนเดิมเนาะ ดูครับ ก็จะอลเวงนิดนึง สองสาวก็เราจะนิ่งๆหน่อย ดูครับไม่มีพิษมีภัยอะไรเลยนะฮะแม่มูล อยู่หมัดเลยนะเจอแม่ขันเงินแบบ ไม่ต้องใช้ไม้แข็งเลยนะครับ เจอไม้อ่อนของแม่ขันนี่อยู่หมัดเลยนะ ดูครับเขาเช็คอาการกันนะครับทั้งสองเชือกโอ้ อยู่ด้วยกันนะเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ แม่มูลแม่มูลก็บอกว่าเอ๊ะแม่ขัน เราก็เคยอยู่คนเดียวอ่ะเป็นเพื่อนกันเนาะ นี่ดูครับ แม่มูลเขาก็ คุยกับแม่ขันอยู่นะ ดูครับเขาเช็คอาการของแม่ขันนะ นี่ครับ ทั้งสองเลย เอ๊ะเป็นยังไงบ้าง ไปยังไงมายังไงเนี่ยแม่ขันเอ้ยแม่มูลถามนะ โอ้โห แม่น ดูครับ ทั้งสองเชือกเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะครับอยู่ด้วยกันได้ เป็นเพื่อนกันได้แต่ว่าเวลาเราผูกเนี่ยเราก็จะแยกกันหน่อยนะ ถ้าอยู่อย่างนี้คงไม่ได้ครับเดี๋ยวความบันเทิงจะเกิดขึ้นนะครับ
เป็นฝนแล้ววะ
แห้งครับ แห้งครับ
พอเสียงฝนบ่
แมน เสียงฝนแห้งครับ เนี่ยถ่ายคลิปจะแล้วปะเนี่ย <laughs> เสียงฝนมาแล้วแม่ๆครับผม โอ้คงจะ ขอเวลาหน่อยฝนเอ้ย ขอให้แม่ขันอยู่กับแม่มูลก่อน อย่าเพิ่งตกเด้อ
พระพุทธรูปก็นั่น
อยู่หมัดเลยยังวะ ดูครับ แม่มูลที่ว่าแน่ๆ เจอแม่ขันเข้าให้ อยู่หมัดเลย เดี๋ยวเราจะเอาแม่ขันออกไปก่อนนะ เพื่อฝนจะตกแล้วนะครับ มาพี่ มาพี่ ขันมา มาขันมา มาลูกมา มา มา มาพี่มา มาเร็ว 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 ฝนจะตกแล้ว แม่มูลไปด้วยกันไหม <laughs> ออกมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ฝนจะตกแล้ว เร็วเร็ว ดูครับ แม่มูลจะหันมาตามแม่ขันมาด้วยนะ มาพี่ มา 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 มาขันมา มูล แม่มูล แม่มูล ตามแม่ขันมาไหมเอ่ย มาอยู่ด้วยกันไหม มาพี่ขันมา มาลูกมา ฝนจะตกแล้ว ฝนหนักมากนะครับตอนนี้ โอ้โห อยู่ด้วยกันนิดเดียว เดี๋ยวเปียกนะครับ เดี๋ยวควาญหลายจะไม่ได้ถ่ายเนาะ นี่ผูกไม่ไกลกันนะครับผม เดี๋ยวควาญหลายก็จะเอามาผูกใกล้ๆกันนี่แหละ ไม่ได้ผูกไกลกันเท่าไหร่นะ มาเพ่ มาเพ่ ขันมา เพ่ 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 ทางเพ่ เฮ้ย ดูแม่มูลอยากจะมาด้วยนะครับ นี่เจอของแม่ขันเข้าให้ เป็นยังไงบ้าง แน่ เจอแล้วนะครับ อาการแม่มูลร้องหาแม่ขันเลยนะครับ นี่จะตามมาแล้ว ดูครับ โอ้ อยู่คนละที่นั่นดีแล้วนะ อื้อหือ ฝนมาพอดีเลย มาเพ่ แม่ขัน แม่ขัน มานี่มา มาลูกมา มาเพ่ มาเพ่ ดูครับ แม่มูลก็อยากมากับแม่ขันนะครับ มาเร็ว มา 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 ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เร็ว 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 คุณพ่อจะเปียก เร็ว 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 เร็วหน่อย เร็วหน่อย ฝนมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วนะครับ โออิ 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 <laughs> ร่าเริงมากครับ ได้เจอฝนแล้วก็ได้เจอเพื่อนนะครับผม ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม